อำเภอเมืองศรีสะเกษมี หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน สิบหก ตำบล มีประชากร เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการของจังหวัดศรีสะเกษมีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ สังคม อย่างต่อเนื่อง ภายใต้ความเจริญเติบโตหลายด้าน ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมาย ภายใต้การนำของนายสมเกียรติสีขาว นายอำเภอเมืองศรีสะเกษคณะกรรมการพัฒนาชีวิต อำเภอเมืองศรีสะเกษได้ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล และมีมติร่วมกันกำหนดแนวทางในการพัฒนา ภายใต้วิสัยทัศน์ เราจะก้าวไปด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีเป้าหมายก้าวเดินไปสู่ความเป็น Healthy City เมืองสุขภาพดี โดยมียุทธศาสตร์ ห้า ร่วม ได้แก่ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา ร่วมแก้ไขปัญหา และร่วมรับผลประโยชน์ และ ห้า วาระงาน ได้แก่ ปลอดขยะ ปลอดโรค ปลอดภัย ออกกำลังกาย และเพิ่มรายได้ ผลงานที่ได้จากการขับเคลื่อนประเด็นสำคัญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ปลอดขยะ องค์การบริหารท้องถิ่น และเทศบาลเมืองศรีสะเกษจัดกิจกรรมให้ความรู้ เสริมสร้างวินัยความสะอาด ในวิถีชีวิตที่เป็น Way of Life และประกวดหมู่บ้าน ชุมชนสะอาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้ปริมาณขยะลดลงอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล โดยเริ่มต้นที่อบต.ซัมเป็นแห่งแรก สอง ปลอดโรค อำเภอเมืองศรีสะเกษยกระดับร้านส้มตำปลาร้าสุก เพื่อป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี จัดกิจกรรมให้ความรู้และออกประเมิน ซึ่งมีร้านเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ร้าน มีร้านค้าที่ผ่านการประเมินจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ร้าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ ด้านการรณรงค์การป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองศรีสะเกษร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดกิจกรรมรณรงค์ให้วัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า ครบทุกหมู่บ้าน ทำให้อำเภอเมืองศรีสะเกษเป็นอำเภอแรกที่มีผลการดำเนินงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ปลอดภัย เน้นความปลอดภัยทางถนน ผู้ขับขี่จักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนราชการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ได้รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย การจัดระเบียบสังคม และตรวจมาตรการป้องกัน ควบคุมโรคโควิด สองพันสิบเก้า สี่ ออกกำลังกาย อำเภอเมืองศรีสะเกษมอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการพัฒนาสถานที่ที่มีความเหมาะสม เพื่อเอื้อประโยชน์แก่ประชาชน และพร้อมรับนโยบายของจังหวัดคือเมืองกีฬา มีสถานที่ที่ออกกำลังกายที่ใหญ่ที่สุดในเขตอีสานใต้ และสถานที่ออกกำลังกายของชมรมส่งเสริมสุขภาพต่างๆ ทุกมุมเมือง ห้า เพิ่มรายได้ประชาชน มีการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในทุกตำบลครบ สิบแปด ตำบล และขับเคลื่อนโครงการเกษตรพอเพียง เกษตรวิถีใหม่ โคกหนองนาโมเดล ทุกตำบลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษมีความพร้อมที่จะพัฒนาเมืองศรีสะเกษสู่เมืองสุขภาพดี Healthy City เพื่อสนองนโยบายจังหวัดศรีสะเกษและช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมที่ดี ดังที่ว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ